ดูเรื่องการคูณพหุนามนะด้วยวิธีการแจกแจงอ่ะเริ่มครับมากระจายเข้าไปนะครับตัวนี้อ่าข้างหน้ามี เจ็ดเอ็กซ์ นะฮะมาคูณกับ สี่เอ็กซ์ กำลังสองตัวเลขคูณตัวเลขก่อนนะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็อันนี้ x กำลังหนึ่งนะ x กำลังสองนะคูณกันเอากำลังบวกกันหนึ่งกับสองบวกกันได้กำลังสามนะครับต่อมาอันนี้ได้ลบนะลบนะ เจ็ดเอ็กซ์ คูณหกนะเจ็ด หก สี่สิบสอง x ไปโอเคจบนะฮะอ่ะตัวนี้เพิ่มมาหน่อยนะครับเพิ่มกำลังอ่ามีตัวแปรเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งอ่าตัวเลขคูณตัวเลขนะสี่ลบสี่คูณกับหก สี่ หก ยี่สิบสี่ติดลบไปนะครับ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งรวมกันได้ x กำลังสามนะครับกำลังบวกกันนะลบคูณลบนะได้บวกสี่คูณสามได้สิบสอง x กำลังสองกับ x กำลังสองกำลังสองกำลังสองบวกกันกำลังสี่นั่นเองจบไปนะครับอ่ะสุดท้ายข้อสามนะครับอ่าข้อนี้กระจายเหมือนกันนะครับกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปต้องกระจายสามตัวด้วยกันนะอันแรกก่อน ห้าเอ็กซ์ กำลังสองเจอลบ ห้า x กำลังสองลบห้าบวกห้า ห้ากับห้าคูณกันได้ยี่สิบห้าต่อติดลบนะ x กำลังสอง x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสี่นะครับ ห้า x กำลังสองคูณ สี่ x สี่ ห้า ยี่สิบนะได้ยี่สิบ x กำลังสอง x กำลังหนึ่งได้ x กำลังอะไรครับสามไปโอเคเริ่มต้นนะต่อไปสุดท้ายตรงนี้อ่ากำลังกำลังหนึ่งมั่งนะฮะ หก x คูณเข้าไปนะ หก x คูณเข้าไปนะครับตัวแรกได้อะไรครับเอ่อลบหกนะกับลบห้าคูณกันลบคูณลบเป็นบวกห้า หก สามสิบ สามสิบ x กำลังอะไร x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสองได้ x กำลังสามต่อมาอันนี้ลบคูณบวกได้ลบหก สี่ ยี่สิบสี่ x กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่งกลายเป็น x กำลังสองนะฮะท้ายสุดนะครับเราก็จัดการเอาอะไรครับเอาตัวเลขนะฮะตัวเลขเข้าไปคูณนะฮะตัวเลขเข้าไปคูณปึ๊บปึ๊บนะแปดคูณลบห้า แปด ห้าลบสี่สิบอ่าอย่ามันตกบรรทัดนะนะสี่สิบนะ x กำลังสองนะครับตัวต่อมาบวกคูณบวกได้บวกนะแปด สี่ สามสิบสอง x ไปนะครับจับรวมกันได้เท่าไหร่ครับก็กำลังสูงสุดคือกำลังสี่อ่ะติดลบยี่สิบห้า x กำลังสี่นะต่อมากำลังสามกำลังสามมีสองตัวยี่สิบกับสามสิบ x กำลังสามนะครับก็เลยเป็นห้าสิบ ห้าสิบ x กำลังสามนะต่อมากำลังสองลบยี่สิบสี่กับลบสี่สิบรวมกันก็กลายเป็นลบหกสิบสี่ x กำลังสองท้ายสุดก็บวกกำลังหนึ่งก็คือสามสิบสอง x นั่นเองโอเค